จังหวะจับบอลก็บ่อยู่ รอดอยู่บ่ พอแม่ขอพักก่อนได้บ่ว่าสรุปท้องแม่กินข้าวบอกว่าจะเฝ้ากินมาเลยกินข้าวแล้วไง ไป
ท็อปท็อปท็อปไม่ต้องถอยท็อปท็อปท็อปมันทับตำแหน่งกันท็อป ท็อปตำแหน่งทับตำแหน่ง โอเคถอยลงไป บังไว้บังไว้ อย่าเฉยนะอย่าเฉยนะ อย่าเฉยนะ เดินได้นะ เฮ้ย คมคมขึ้น ขึ้นมา ไปเลยไปเลย แรกเลยหลังสอง ไปได้ไหม เย่ โอ้ยนี่ผมย้ำมันนิดเดียว เล่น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 เริ่มได้ป่ะ
ไอ้เป้า
อะไรวะเนี่ย สวยสวยบัส เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา ยังเขากล้าเขาเขียวไป เฮ้ยเข้ามา ขยับขยับขยับ ละเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอา พัดครับ
กลับมาชมกันต่อครับในคู่ที่เก้าครับสนามที่หนึ่ง ระหว่างนายกบุญช่วยครับเจอกับสิงห์ดีกรี สี่นาทีผ่านไปก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เอาแล้วขึ้นโมงลูกนี้ครับโอ้โหทางด้านของสิงห์ดีกรี เตะตัวขึ้นสูงครับแต่บอลมันโด่งข้ามคาน ทางด้านของนายกบุญช่วยนี่ นัดแรกครับ เจอกับน้องนิชานี่เอาชนะมาสามประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนสิงห์ดีกรีนี่ ก็ชนะน้องนิชามา เหมือนกันครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้จรมาเจอกัน ก็ยัง ไม่มีสกอร์ครับสำหรับทั้งสองทีม ยังเป็นบอลของทางด้านนายกบุญช่วยลำเลียงบอลขึ้นมาเดินกลาง มีความเร็วแล้วก็เปลี่ยนข้ามไปทางด้านขวา จะยกมาหรือเปล่าเหมือนจะลองส่องไกลครับลูกนี้แต่ว่ายังไม่ผ่านนักผู้เล่นของสิงห์ดีกรี ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับของนายกบุญช่วย ยกขึ้นมาแถวสองแล้วได้แหมไม่จับเลยครับลูกนี้ เท้าซ้ายครับจังหวะเดียวครับแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบ นายกบุญช่วย สิงห์ดีกรีนำเลียงบอลขึ้นมาอ้าวแล้วจะส่งให้เพื่อนเนี่ยโดนตัดได้จากทางด้านของนายกบุญช่วยครับ แล้วตัดเข้าตั้งด้านซ้ายแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับ ผู้รักษาประตูของสิงห์ดีกรี ต้องย้อนดูภาพช้าครับจังหวะแตะเข้าซ้ายแล้ว ยิงลูกนี้มันไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับได้ออกแรงเซฟเลยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับของ นายกบุญช่วยครับ ยังเป็นบอลของนายกบุญช่วย ดูทางขวา เล่นกับเพื่อนใกล้ๆจะแบกไปเองแต่ว่าแหม เหมือนจะไปเรียกฟาวให้ทีมได้ด้วยครับทางด้านของนายกบุญช่วย พยายามจะกระชากไปคนเดียวครับแต่ว่าโดนลุมถึงสองครับตรงนั้น ในฟาวครับนายกบุญช่วย แล้วได้ super save ครับลูกนี้ครับโอ้โหต้องย้อนภาพช้าดูครับจังหวะฟรีคิกลูกนี้ บอลพุ่งแรงครับแต่ว่าผู้รักษาประตูยัง super save ออกไปได้ครับทางด้านของสิงห์ดีกรี corner อีกครั้งหนึ่งมาที่เสาสองแล้วได้โหม่งลูกนี้ก็แม่ ยัง เซฟไปได้ครับผู้รักษาประตูของสิงห์ดีกรี เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ นายกบุญช่วยอ้าวแล้วส่งสั้นไปโดนตัดได้จากสิงห์ดีกรีตอกส้นมาลูกนี้ไม่รู้กันนะครับ เป็นบอลของทางด้านของนายกบุญช่วยอีกครั้งหนึ่ง ดึงจังหวะรอเพื่อนแล้วพลิกไปทางด้านริมเส้นแล้วไปด้วยได้ด้วยแล้วได้พลิกยิงด้วยครับ แต่ว่าโดนผู้รักษาประตูสกัดออกมายังเป็นบอลของนายกบุญช่วยต้องย้อนคืนหลังกลับมาตั้งกันใหม่ เปลี่ยนแกนมาทางด้านซ้าย เคาะกันริมเส้นแล้วกระชากกินแดงขึ้นไปมีโยกสับคันหลอกแล้วตัดเข้าในอ้าว เหมือนไม่รู้กันครับแต่ว่ายังได้อยู่ทางด้านของนายกบุญช่วย เปลี่ยนไปทางด้านแดนทางขวาแล้วก็ยิงอัดเข้ามาก็ยังไม่ผ่านครับทางด้านของสิงห์ดีกรี เป็นลูกทุ่มของนายกบุญช่วยครับ ได้ทุ่มเข้ามาเล่น ต้องโมงสกัดออกมาก่อนทางด้านของสิงห์ดีกรีแล้วจะโตกลับได้หรือเปล่าเก็บบอลลงสวยครับ แล้วยัง หลอกแล้วตัดเข้าข้างในแต่ว่าแหมบอลมันเบาเหลือเกินครับ ยังไม่ผ่านทางผู้รักษาประตูครับของทางด้านของนายกบุญช่วย ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับสิงห์ดีกรี เป็นเท้าซ้ายครับ ของผู้เล่นสิงห์ดีกรีจากโค้งๆเข้าหาประตูแล้วไม่มีใครครับเป็นบอลของทางด้านของ นายกบุญช่วยพาบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางด้านซ้ายเลี้ยงตัดเข้าในมีเพื่อนอยู่ทางด้านขวาแต่ยังไม่ให้ครับจะแหวกไปเองแล้วส่งฝากไว้ที่เพื่อนทางขวา ย้อนคืนกลับมาตรงกลางต้องรีบถ่ายบอลออกให้เร็วครับ แล้วเหมือนจะหลอกยิงครับแต่ว่ายังเป็นบอลอ้าว จับบอล ออกไปเองครับตรงนี้ อ้าวน่าจะเป็น ทัชบอลหรือเปล่าครับ อ๋อผู้ตัดสินเข้าไปเตือน ไปเข้าด้านหลังครับของผู้เล่นสิงห์ดีกรี ยังเป็นบอลของนายกบุญช่วยครับลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางด้านขวาแล้วเปลี่ยนข้ามแดนมาซ้ายอีกครั้งหนึ่ง มีขยับหลอกแล้วเปิดคอสเข้าไปลูกนี้ก็ต้องมงเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับสิงห์ดีกรี ทุ่มเข้ามาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับของนายกบุญช่วย ทุ่มไกลๆมาได้ขึ้นเทคแต่ว่าเป็นทางด้านของสิงห์ดีกรีครับที่ไปแย่งมงไว้ได้ก่อนครับ เกือบจะถึง เพื่อนเหมือนกันครับที่เสาสองอ้าวแล้วไปอ่าเรียบร้อยครับยิงจดจ่อลูกนี้ นายกบุญช่วยครับ มีรออยู่เสาสองครับรอเก็บตกครับนี่ดูครับช้าอีกครั้งครับจังหวะโยนเข้าไปหน้าประตูแล้วจิ้มที่เท้าซ้ายครับลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไป ขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านของนายกบุญช่วย หลังจากที่ทำงานบุกเข้าใส่อยู่นานเหมือนกันครับ กว่าจะเป็นประตู
คู่ต่อไปนะครับร่มเขา เอฟ ซี พบ
แล้วเล่นเร็วทันทีครับทางด้านของสิงห์ดีกรีแล้วลองยิงไกลนอกกรอบก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับแต่บอลมันไม่มุดแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็หลุดออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ นายกบุญช่วยลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เด็ดเลียดมาจิ้ม หนีเท้ามายังเป็นทางด้านของนายกบุญช่วยครับที่เอาบอลกลับมาครองไม่ได้แล้วออกไปทางซ้ายทำชิงกับเพื่อนแต่บอลมันหลุดออกข้างไปก่อนครับ ลูกทุ่มไกลของสิงห์ดีกรีแล้วถึงเพื่อนด้วยพลิกได้จังหวะนี้จะเข้าซ้ายหรือเปล่าแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เท้าซ้ายครับจังหวะแตะเข้า ตัดเข้ามาตรงกลางครับแล้ว มีโอกาสได้ยิงเหมือนกันครับแต่ว่าบอลมันข้ามคานไป เยอะเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ ถือว่าหาช่องเขาทำได้ดีครับสำหรับสิงห์ดีกรี ขาดแค่ความเฉียบคมเท่านั้นครับ ขึ้นหลังมาอีกครั้งหนึ่งครับทางนายกบุญช่วยลำเลียงบอลขึ้นมา เปลี่ยนไปทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่ง ริมเส้น ทำชิงกันสวยครับแล้วบอลถึงแดนหน้า โอ้โหนายกบุญช่วยยิงไกลตรงนี้ครับเนี่ยมีโอกาสเหมือนกัน
ต้องถึงมือโค้ชเปาอีกแล้วครับ
ได้ลุ้นครับลูกนี้จังหวะยิงไกลของนายกบุญช่วย
สวย ศูนย์ฝึกกีฬา
บอลมันมุดช้าไปหน่อยครับ
คู่ต่อไปนะครับสนามสองน้องเดลต้ากับมันจาอารีนานะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของสิงห์ดีกรี ยกมาโด่งๆแล้วต้องทุบทิ้งไปก่อนครับผู้รักษาประตูของนายกบุญช่วย แล้วจะ กระชากไปเองหรือเปล่าครับลูกนี้แต่ยังไม่ผ่านนักผู้เล่นของนายกบุญช่วยต้องสกัดช่วยกัน ออกข้างไปก่อนนะครับ ทุ่มอีกครั้งหนึ่งของสิงห์ดีกรี แล้วขึ้นโหม่งคนเดียวก็ เหมือนมีไปทำฟาวล์ครับทางด้านของสิงห์ดีกรี คู่ต่อไปที่จะทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งครับ เป็นคู่ที่สิบไปแล้วครับในสนามที่หนึ่งของเราก็จะเป็นการพบกันระหว่างล่มคอ เอฟ ซี ครับเจอกับอะไรก็ได้ เอฟ ซี ก็ดำเนินมาถึงคู่ที่สิบแล้วครับในสนามที่หนึ่ง ของวันนี้เราจะทำการแข่งขันทั้งหมดสิบสองคู่นะครับในสนามที่หนึ่ง แล้วก็สนามที่สองอีกสิบสองคู่เช่นเดียวกัน แล้วโอ้โหสุดสวยครับ มันเล่ด้วยเท้าซ้ายก็ลูกนี้แล้วบอลมันแรงครับจังหวะเบิ้ลลูกนี้ครับดูว่า ไม่จับเลยครับโอ้โหด้วยเท้าซ้ายครับ นายกบุญช่วยครับขึ้นนำไปสองประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะเขาทำสุดสวยเลยครับ เป็นทางด้านของสิงห์ดีกรีครับ ที่ต้องเร่งเครื่องเข้าใส่ทางด้านของนายกบุญช่วยนะครับ แล้วตัดเข้าไปด้านในก็ไม่มีใครครับตรงนี้สิงห์ดีกรี ทางตรงการคะแนนครับทั้งแบบทั้งสองทีม ต่างก็ชนะมาในแมตช์แรกกันทั้งสองทีมครับ เป็นผู้ชนะมาในนัดแรกแล้วมาเจอกันครับห้วยสายมาเจอกัน เป็นลูกทุ่มของนายกบุญช่วยทุ่มไกลมาริมเส้นขวาแล้ว ตรงโมงเคลียร์ทิ้งออกข้ามมันก่อนครับทางสิงห์ดีกรี เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งกินแดนมาเรื่อยครับของนายกบุญช่วย แล้วต้องคืนย้อนกลับมาหลังตั้งกันใหม่ครับนายกบุญช่วยแล้วยกมาตรงกลาง ก็ยังเป็นบอลของทางด้านของนายกบุญช่วย แต่ว่าไปเสียบอลให้กับทางด้านของสิงห์ดีกรีแล้วปีไป เหนียวไว้ก็เสียฟาวล์ครับ
เอาละครับตอนนี้ ต้ากับพลังของ
นายกบุญช่วย
มังกาลีน่านะครับ คู่นี้แพ้ไม่ได้นะครับ ถ้าแพ้ก็คือตกรอบทันทีนะครับ แย่งชิงพื้นที่อันดับสองของสายครับ
แล้วบอลก็หลุดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาเล่นครับของสิงห์ดีกรี
ก็ขอสี่กับอะไรก็ได้ครับ สนามหนึ่งต่อไป
สองประตูครับกับเวลาที่เหลือไม่ถึงสองนาทีครับโดยประมาณในสนาม
นี้ถ้าหนุ่มคอก็
ครึ่งเดียวครับยี่สิบนาทีชี้ชัยกัน
ชนะสถานเดียวเลยครับ เผื่อลุ้นจะเข้ารอบครับ
เสมอในเกมคือจุดโทษเท่านั้นครับเพื่อหาผู้ชนะ แล้วกระดกบอลมาตรงนี้แดนกลางยังเป็นของสิงห์ดีกรี เปลี่ยนข้ามมาทางด้านขวา แล้วชิปข้ามไปให้เพื่อนริมเส้นสวยครับแล้วกระดกเข้าไปตรงกลางจะพยายามพิงบอลเล่นแต่ว่าเป็นทางด้านของนายก ช่วยกันสกัดออกมา แล้วได้บอลมาครองครับเราจะกระชากหนีไปเองจังหวะนี้ดึงตอกส้นมาก็สั้นไปแต่ว่ายังได้อยู่ จับบอลแรกไกลตัวไปหน่อยครับ เสียบอลอีกแล้วทางด้านของสิงห์ดีกรี เป็นทางด้านของนายกบุญช่วยก็เอาบอลมาครองอีกครั้ง ลำเลียงบอลขึ้นมาริมเส้นฝั่งซ้าย มองเพื่อนทางด้านหน้ายังไม่ให้เล่นกันใกล้ๆหนึ่งสองโอ้โห แล้วมีไปปั๊มลูกนี้ก็ เสียฟาวล์ครับทางด้านของสิงห์ดีกรี เป็นลูกฟรีคิกครับของทางด้านนายกบุญช่วยในระยะที่ หวังผลได้เลยนะครับตรงนี้ จังหวะนี้เป็นประตูนี่ก็ ตอกฝาโลงครับ เป็นเท้าซ้ายครับหมายเลขเก้าของนายกบุญช่วย แล้วเล่นสั้นจังหวะนี้ แถวสอง ถึงจังหวะ ต้องคืนย้อนกลับหลังมา แล้วลองยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบแล้วครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาสิงห์ดีกรี แล้ว บอลออกไปทางด้านซ้ายก็ พยายามจะไปเก็บบอลมาเล่นครับแต่ว่าบอลมันแรง นายกบุญช่วย แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับเป็นทางนายกบุญช่วยครับเอาชนะสิงห์ดีกรีไปสองประตูต่อศูนย์ครับ เก็บสามแต้มไปครับใน แมตช์นี้ครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นการพบกันระหว่างล่มคอ เอฟ ซี ครับเจอกับอะไรก็ได้ เอฟ ซี ครับ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเราตัดมาชมคู่ต่อไปกันต่อครับสักครู่เดียว